ค่ะเพื่อนๆ วันนี้จุ๋มศรีจะมาเช็ค รสกาแฟให้ดื่มนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มาดูขั้นตอนวิธีเช็คนะคะ ไม่มีอะไรเยอะแยะอันดับแรกที่เช็คนะคะ ที่เช็คอันนี้สำหรับ ใส่ผงมันนะคะ เผื่อคนไหนที่ไปทำงานต้องการเอาผงไปเช็คที่ทำงานด้วยนะคะ อันนี้ใส่ผงมันได้ค่ะ แล้วก็ใส่กล่องแล้วก็ฝามันปิดนะคะ ส่วนฝาจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร่องมันทำให้เช็คแตกตัวได้ง่ายนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ น้ำค่ะ น้ำ1 ขวดนะคะสำหรับเช็คหนึ่งแก้วนะคะ ใส่น้ำลงไป ไม่ต้องเยอะนะคะ เหลือไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็เช็ครสกาแฟนะคะ หอมหอมนะคะเนี่ย กินไปหมดครึ่งหนึ่งแล้ว นี่ช้อนของเขานะคะ แต่ถ้าคนไหนที่ไม่มีนะคะ ใส่ช้อนโต๊ะได้นะคะ ใส่ช้อนโต๊ะนี่ประมาณ3ช้อนนะคะ แต่ถ้าเป็นช้อนของ HERBALIFE เองจะใส่แค่2นะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ2ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะฝาปิดไม่มีอะไรยุ่งยากค่ะเช็คสิคะทีนี้เช็ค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 กินเพื่อสุขภาพค่ะ ไม่มีอะไรเยอะแยะนะคะ เช็คเช็คเช็คค่ะ เช็คเสร็จแล้วนะคะ ดูข้างในนะคะ เนี่ยค่ะ กินง่ายค่ะ มาค่ะ ทานด้วยกันค่ะ สดชื่น เช็ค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  เช็ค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  HERBALIFE ค่ะ สุขภาพต้องมาก่อนนะคะ HERBALIFE ค่ะ